พี่ทำทุกวัน ไม่มีงานก็หยุด วันนี้ก็งานน้อยนะ งานเสร็จไวก็เลยขออนุญาตขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์เก็บไฮไลท์นะครับ เก็บไฮไลท์ไว้หลายๆนะ 12 ล้านดวงใจกับ 23 ล้านไลค์นะครับ ขอบคุณครับนะ เบิ่งก่อน ท็อปแฟน ท็อปแฟน น้องไข่มุกนะครับ น้องยูยี่นะครับ พี่ก้าพาไปนะครับ 1 2 3 นะ เอาน้องเจเกินร้อยอยู่ที่ 4 นะครับ ผู้ใดมาบ่อยบ่ ผู้ใดมาบ่อยได้มงหนึ่งบ่ บ่เข้าใจ ยังบ่เข้าใจกับท็อปแฟนอยู่นี่ ไม่เข้าใจกับมงกุฎอยู่นะ น้องมวย น้องมวย น้องมวยเข้าใจไหมว่ามงกุฎคืออะไร ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ซั่น ทำต่ออีก 2 อาทิตย์จะลาพักร้อนเดือนครึ่งค่ะ เดือนครึ่ง น้องคือลาได้หลายแท้ เขาสิบ่ให้ออกเลย <laughs> น้องมวย คือลาได้หลายแท้ เดือนครึ่ง มัน 45 วันเลยนะ ลาพักร้อนเขาได้ 3 วันเอง บ่แม่นบ่ เฮ้ย บ่แม่น <coughs> ได้ 6 วันหรือเปล่า อายุงาน 1 ปีได้ 6 วันหรือเปล่า ลืมแล้ว พี่ก็ทำงานโรงงานนานแล้ว ใช่ค่ะ ราชการทั้งราษฎร์ทั้งหลวงค่ะนะครับ จากน้องหมวยนะครับ <coughs> น้องไข่มุกก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณครับนะครับ น้องหมวยก็หัวบัดนี้ ถามหยังกะน้องจะรู้เนาะ ถามหยังกะน้องจะรู้เนาะ พี่ก็ได้ซั่น เอ้า พี่ก็ไม่เคยเห็นเนาะ พี่เพิ่งไลฟ์นานๆ ทีไลฟ์เนาะ มันก็เลยมีมงขึ้นมาเนี่ย พี่ก็เลยงงๆ อยู่เนี่ย น้องหมวยไลฟ์บ่อยเนาะ ก็เลยถามมานะ พี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณครับนะ พี่พลอยโซเฟีย ขอบคุณครับเนาะ ก็ลาได้แบบนี้เลยค่ะ งานที่น้องทำปีหนึ่งสามารถลางานได้ 13 อาทิตย์ค่ะ ปาโถ ก็ดีแท้ครับ ดีจังเลย งามในฝันเลยอย่างเงี้ย 17 ล้านดวงใจกับ 24 ล้านไลค์นะ ลาได้หลายแท้ <coughs> ลาโลดแหล้ว ก็ลาแล้วได้เงินเดือนอยู่ก็ลาเลยเนี่ย <coughs> เอา คนคือหลายแท้เนาะ ว่าจะลงแล้วคะเนี่ย 17 ล้านดวงใจกับ 23 ล้านไลค์เนี่ย โอ้ ทักได้หลายเลย พี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณครับนะ พี่พลอยภูดี พี่พลอยโซเฟียนะ แล้วทำงานต่อวันนี่ทำกี่ชั่วโมงน้องหมวย ทำไมลาได้เยอะจัง คือดีแท้นะ ดีมากๆ เลย น้องหมวยอย่าลาออกเลยน้องหมวย ไม่มีเลยเนี่ย พี่เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ไม่มีงานที่ไหนเขาลาได้เยอะขนาดนี้ เกิดมาก็หาแต่พ้อนี่ <laughs> น้องหมวย ใช่ค่ะ ลาแล้วได้เงินเดือนค่ะ ซั่น แม่น ลาโลดซั่นน่ะ <laughs> ลาโลดนะ <coughs> งานมันเครียดเครียดมากค่ะ ซั่น อ๋อ เครียดเครียดก็ลาพักร้อนนะครับ ลาพักร้อนก็มาสู้งานต่อเนาะ ดีแล้วลาได้เยอะนะ หมวยเลยต้องขึ้นไลฟ์ร้องเพลงคลายเครียดค่ะ แม่นบ่น้อ บ่แม่นมักส่วนตัวบ่น้อ บัดนี้เนาะ <coughs> พี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณครับนะ 14 ล้านดวงใจกับ 24 ล้านไลค์นะ <coughs> 1 ชั่วโมงแล้วนะ